รีวิวห้องพักโรงแรมให้ดูหน่อยนะครับ เป็นห้องเล็กๆนะฮะ อยู่ใจกลาง Brussels เลย นี่ก็มีเตียง แล้วก็มีตู้ อันนี้เปิดได้ อันนี้เปิดได้ นี่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็เตียงห้องเล็กมาก แล้วก็ตรงนี้มีหน้าต่าง มีฮีตเตอร์ ครับ หน้าต่างก็คือเปิด เปิดได้เหมือนกัน ไอเนี้ยอยู่ด้านหลัง ส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ นี่ ก็สะดวกสบาย สวัสดีเช้าวันใหม่จากหน้าโรงแรม ใจกลางกรุง Brussels ประเทศเบลเยียมนะครับ ตอนนี้ก็ยังเงียบสงบอยู่เลย วันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ เดี๋ยวก็จะต้องนั่งรถไฟจากที่นี่จากเบลเยียมเนี่ย ไปขึ้นเครื่องที่สนามบินที่อัมสเตอร์ดัม ตอนประมาณ บ่ายสามครึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นเครื่องตอนประมาณ เอ่อสองทุ่ม ตอนนี้ก็ยังพอมีเวลาเหลือในการเที่ยวใน Brussels สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นหน่อย ถ้าเช้าเช้าแบบนี้เนี่ยยังไม่มีคนนะ ตอนนี้เวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ เงียบสงบดีมากๆเลย ตรงนี้ก็เป็นแกลเลอเรีย รอยัลเซนต์ฮับเบิร์ตนะครับ ที่ว่าเป็นทางเดินสวยๆ นั่นเอง นี่ ตอนนี้ก็ไม่มีคนอยู่ ร้านค้ายังไม่เปิดเลย นี่ มาเดินให้ดูอีกรอบ สวยงามมากๆ ตรงนี้มีร้านช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลยอะ เดี๋ยวต้องมาดูก่อนกลับ เดินมาถึง กองปลาสอีกแล้ว เพราะว่าอยู่ใกล้กับโรงแรมมาก วันนี้ฟ้าหม่น ไม่มีแสงแดดเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานฟ้าใสมาก ตรงนี้ก็จะเป็นตึกที่สูงเด่นเป็นสง่าที่สุดแล้วนะครับ ในกองปลาสนะครับ ก็คือ โอแตเดอวิลนั่นเอง ก็จะเป็นศาลาว่าการจากศตวรรษที่ สิบห้า เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็จะมียอดแหลมแบบโกธิกเห็นไหมเนี่ย ยอดแหลมเฟี้ยวเลย แล้วก็เขาบอกว่าภายในเนี่ยจะมีพวกพรมสวยๆที่ประดับผนังนะครับ แล้วก็ ด้านบนยอดเนี่ยก็จะเป็น รูปปั้นของนักบุญเซนต์ไมเคิลนั่นเอง สวยมาก อันเนี้ยเป็นตึกที่เด่นสุดละ ส่วนด้านหลังผมนะ อันนี้ อันเนี้ย ที่ตึกสีเข้มๆดำๆหน่อยเนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็น museum ของกรุง Brussels นั่นเอง นี่ อันนี้ชื่อว่าอาคาร เมซงดูรัวนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์กรุง Brussels ก็มีสิ่งของมากมายที่ว่าจัดแสดงอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีการเก็บรักษาเสื้อผ้าของ Manneken Pis หรือว่าไอเด็กยืนฉี่ไว้ถึงแบบเป็น แปดร้อยถึง หนึ่งพัน ชุดเลยทีเดียว นี่ เป็นตึกที่ดูสีหม่นๆ สีออกเข้มๆดำๆหน่อย ซึ่งแตกต่างจากตึกที่อยู่รอบๆตรงนี้นะฮะ เขาบอกว่าไอ้กองปลาสเนี่ยที่อยู่ใจกลางกรุง Brussels ที่เนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็น จัตุรัสที่สวยที่สุดในโลกเลยในสายตาของหลายคนนะ หมายความว่าก็ไม่ได้ ว่าสำหรับทุกคนนะฮะ เออ แต่ก็หลายๆคนก็บอกเออมัน สวยที่สุดในโลกเลย แล้วก็ทุกเดือนสิงหาในปีที่ลงท้ายด้วยเลขคู่เนี่ย ก็จะมีการปูพื้นถนนจัตุรัสแห่งนี้เนี่ยด้วยดอกไม้จนเต็มเลยนะ รอบจัตุรัสเลย แล้วก็ไอ้ตึกพวกเนี้ยที่มันอยู่รอบๆจัตุรัสกองปลาสเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตึกสไตล์บาร็อกผสมกับเฟรมิช ก็จะสร้างในช่วงปีประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด แล้วนั่นเอง แต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ยก็มีรายละเอียดยิบย่อยที่แตกต่างกันออกไป แค่แบบพอมาดูใช่ไหมพอดูผิวเผินอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบ คล้ายๆเหมือนๆกัน อย่างเช่นตรงเนี้ย อันนี้ดูดูเด่นจากไกลเลยนะ เป็นรูปหงส์นะฮะข้างหน้า เห็นไหม สวยนี่ สวยเนาะ เนี่ย ด้านบนประตูเป็นรูปหงส์เลย สวยมาก ตรงประตู มีลูกบิดเป็นรูปสิงโตด้วย ตึกนี้ข้างหน้าก็ดูแบบโค้งๆนะ นี่ไม่ใช่ เลนส์วายมันปรับให้ตึกมันดูโค้งนะครับ แต่มันดูโค้งจริงๆเนี่ยข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ย มันดูโค้งเนี่ย เออ นี่ก็คือกองปลาสใจกลางกรุง Brussels นั่นเอง นี่ตอนนี้ก็เดินเล่นมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาเจอกับบันไดของตินตินนี่ ที่วันก่อน มาเจอแล้ว เขาก็บอกว่า รูปหล่อของ Manneken Pis เนี่ยเป็นรูปหล่อของท่านดยุคก็อดเฟรย์ที่สามในปี หนึ่งพันหนึ่ ร้อยสี่สิบสอง ก็คือตอนศตวรรษที่ สิบสอง นั่นเอง ตอนนั้นเนี่ยดยุกน้อยคนนี้อายุไม่กี่เดือนเองถูกนำตัวไปออกศึกที่ลันสเบอร์เคอร์โดยให้นอนในเปลที่แขวนอยู่กับต้นโอ๊กเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารที่ท้อแท้จากการตายของท่านดยุกผู้เป็นบิดานั่นเองนะฮะ เมื่อทัพของท่านเพลี่ยงพล้ำท่านก็ลุกขึ้นจากเปลแล้วก็ปัสสาวะลงมาทำให้พวกทหารเนี่ยมีกำลังใจฮึดสู้จนได้รับชัยชนะนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกตำนานหนึ่ง โซนอีกตำนานหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ารูปหล่อ Manneken Pis เนี่ยสร้างเพื่อให้เกียรติเด็กผู้ชายตัวน้อยนะครับที่ไปยืนฉี่รถใส่ระเบิดเวลาหรือไม่ก็ไฟที่กำลังจะไหม้ ศาลาว่าการเมืองนั่นเองนะฮะก็เลยสร้างเป็นรูปเด็กยืนฉี่ขึ้นมานี่เองปกติเนี่ยก็จะมีการใส่ชุดประจำชาติต่างๆด้วยนะเสื้อผ้าเนี่ยก็มีเป็นแบบหลายร้อยตัวเลยทีเดียวแต่วันเนี้ยยืนเปลือยยืนฉี่แบบเปลือยให้ดูนะฮะเป็นรูปปั้นตัวน้อยมากเลยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ร้านข้างเคียงกันเนี่ยก็จะขายรูปปั้น Manneken Pis นะฮะ เอาทำไมทำไมโชว์นิ้วกลางด้วยอ่ะ ตรงนี้ทำนิ้วโอเคด้วยเห็นไหม มีโชว์นิ้วกลางมีนิ้วโอเคด้วยแปลกแปลกประหลาดไป นี่เต็มไปหมดเลยรูปปั้น Manneken Pis สำหรับใครที่อยากจะเอากลับบ้านนะครับตึกนี้แขวนจักรยานไว้เต็มเลย นี่ จากตรงกองปลัสตรงนี้นะครับพามาให้ดูอะไรนี่เลย ใกล้ๆตรงนี้เลยตรงเนี้ยจะเป็นรูปปั้นของเซนต์ซอลคลาร์กนะครับ นี่ นี่เขาก็มีความเชื่อว่า ใครที่เอามือลูบรูปปั้นเนี่ย จะได้กลับมา Brussels อีกครั้งนะ นี่รูปหมาด้วย แล้วเขาบอกว่าใครที่มีความเชื่อในความรักนะครับ ต้องลูบจากบริเวณหัวนะ ไปถึงเท้าถึงจะได้อยู่ร่วมรักกันอย่างยืนยงนะ ใครลูบจากเท้าไปหัวเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็แยกจากกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องลูบให้ถูกนะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าเซนต์ซอลคลาร์กเนี่ยเป็นขุนนางในสมัยศตวรรษที่ สิบสี่ นะครับ ที่คอยช่วยให้เขาดยุคของ Brussels เนี่ยยึดเมืองคืนกลับจากเขาแห่งแฟลนเดอร์ได้นั่นเองนะฮะ แต่ว่าขุนนางคนนี้ถูกลอบสังหารนะครับ แล้วก็เนี่ยก็คือเป็นท่านอนตายนั่นเอง เป็นท่านอนเสียชีวิต หลังจากที่ถูกลอบสังหาร นี่ก็คือเซนต์ซอลคลาร์ก ก็มาลูบได้ เผื่อจะได้กลับมา Brussels อีกครั้งนะครับ อยู่ตรงนี้เลย อยู่ที่มุมหนึ่งของกองปลาสเลยได้ครัวซองมาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็คาปูชิโน่หนึ่งแก้ว สำหรับเช้านี้ก่อนที่จะเดินเล่นกันต่อ ครัวซองอร่อยมาก แม้จะเย็นเจี๊ยบ แต่ก็เป็นไส้ครีมเนี่ย อร่อยมาก เย็นเจี๊ยบเลย อ๋อเนี่ยวันเนี้ยเขาจัดงาน Brussels Pride in the Capital of Europe ด้วยเนี่ย สิบเจ็ด เดือนห้า นี่เตรียมงานกันใหญ่เลย ว่าแล้วทำไมช่วงนี้ถึงประดับประดาธง แอล จี บี ที คิว พลัส เต็มไปหมดเลย นี่เขาเขามีงานนี่เอง ตรงนี้อยู่ตรงนี่เลย อยู่แถวแถวมองเดออาร์ตนั่นเอง ที่เป็นสวนดอกไม้ขึ้นไปบนเนินเขา ตอนนี้แดดก็ออกแล้วนะครับ โบสถ์นี้ก็ชื่อว่าโบสถ์ Church of Our Lady of Victory at the Sablon นี่ เงียบสงบมาก เป็นโบสถ์คาทอลิก Our Lady ก็คือพระแม่มารีแน่เลย แถวนี้เนี่ยชอบตั้งชื่อโบสถ์ว่าแบบเป็น Church of Our Lady กันเนาะ อันนี้ก็เป็นทรงโกธิกนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการอีกแล้ว ข้างๆผนังโบสถ์เนี่ยก็จะมี รูปวาดของ พระเยซูนะ เป็นแบบเป็นประวัติ เนี่ยอันนี้จะถูกตรึงไม้กางเขน แล้วก็กระจกสีสวยมาก นี่ สีสันสวยงามมากเลย รูปวาดพวกนี้ตรงสีทองเนี่ยก็แบบ ส่องประกายเลยยิบระยับมากเลยอะสวยมาก ตรงข้างหน้าโบสถ์ที่ทางเข้ามาก็จะมีออร์แกนนะ อันใหญ่เลย แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นด้านในข้างหน้าของโบสถ์นั่นเอง ตรงนี้แบบกระจกสีเต็มเต็มผนังเลยอะ เนี่ยสวยมากเลย เขาเปิดเพลงสวดอยู่นะครับตอนนี้ รายละเอียดการตกแต่งสวยอะชอบจัง ออกมาจากโบสถ์แล้วนะครับ โบสถ์ Church of Our Lady นั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในสวนนี่เลย สวนนี้มีชื่อว่า Square de Petit Sablon นี่ มีรูปปั้นอยู่รายล้อมตรงนี้เลย เขาบอกว่ารูปปั้นที่เป็นรูปสีเขียวๆรูปปั้นทองแดงตรงนี้ แสดงสื่อถึง พ่อค้าแล้วก็อาชีพต่างๆ นี่สมัยยุค เบลเยียมรุ่งเรือง สมัยยุคที่ Brussels รุ่งเรืองเนี่ยจะเป็นพ่อค้าต่างๆเนี่ย แล้วก็นักงานฝีมือ ช่างฝีมือนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็จะมี รูปปั้นอยู่ด้วย ในนี้ก็ร่มรื่นมากเนี่ยด้านหลังผมก็เป็นโบสถ์นะฮะ แล้วก็เขาวิ่งนั่นเห็นไหม ไม่รู้มีงานวิ่งอะไรเนี่ย วิ่งกันเต็มเลย วิ่งกันใหญ่เชียว เดินกันอยู่ในสวนก่อน ร่มรื่นดีจัง นี่สวยมาก มาตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงแล้ว นี่ส่วนรูปปั้นตรงกลางเนี่ยนะครับ ก็คือเขาแห่งเอ็กมง แล้วก็เขาออฟฮอนนะครับ เขาบอกว่าเป็นสองคนที่นำเบลเยียมต่อต้านสเปนในสมัยศตวรรษที่ สิบหก นั่นเอง แต่สุดท้ายก็คือโดนสั่งประหารชีวิตโดยการตัดหัว รูปปั้นเขียวๆนี่เห็นไหมก็จะถือสิ่งของต่างๆที่จะบอกว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยประกอบอาชีพอะไรนะ เช่นแบบ นี่นี่ก็ถือแบบ แบกตะกร้าผลไม้นะน่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายผลไม้ชาวสวนอะไรอย่างนี้แน่เลย นี่ก็ถือเหมือน พู่กันหรือเปล่า นี่ นี่เห็นไหม นี่ถือนาฬิกาคนนี้ถือนาฬิกา เป็นพ่อค้าช่างฝีมงฝีมือต่างๆของ เบลเยียม สมัยยุครุ่งเรืองแน่เลย ตอนนี้ก็เดินมาอยู่ที่ศาลสูง แห่งเบลเยียมนะครับนี่ แล้วก็มีนั่งร้านหนึ่งในอาคารที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้นะฮะ จริงๆแล้วน่าจะสวยมากนะแต่มันมีนั่งร้านอยู่ สร้างเสร็จ ตั้งแต่ปีหนึ่งแปด แปดสามนานมาแล้ว แล้วก็ไอเนี้ยเขาไม่ใช่แค่มาเพิ่งมาบูรณะนะครับไม่ใช่แค่มาเพิ่งมาตั้งนั่งร้านนะเขาบอกว่าบูรณะมาก็ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสี่แล้วนะฮะ แล้วก็บูรณะมาเรื่อยๆนะครับ นี่ ไอ้นั่งร้านเนี่ยมันอยู่มานานมากแล้วแต่แล้วแต่ว่ามันอยู่ส่วนไหนของอาคารเนาะ ใหญ่มากเป็นศาลสูงของเบลเยียมนั่นเอง Palace of Justice แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์อยู่ตรงนี้ตอนนี้ก็เดินเข้ามาอยู่ใกล้ๆแล้ว โหยอดโดมใหญ่โตมากอันนี้เขาบอกว่าเป็นรูปแบบของนีโอคลาสสิกแล้วก็บาโรกผสมกันนะครับ แล้วการบูรณะเนี่ยก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะปีนี้สองพันยี่สิบ ห้าแล้วเขาบอกว่าจะให้ทันปีสองพันสามสิบ ก็จะครบรอบสองร้อยปีของประเทศเบลเยียมนั่นเอง สวยมากจะทันไหมเนี่ย เหมือนยังเหลือเยอะเลยอ่ะ เขาบอกว่าต่อเติมอะไรนะบูรณะไปเรื่อยๆนะ วางนั่งร้านมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสี่แล้ว ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดอ่ะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็น เป็นอะไรเอ่ยให้ดู ให้ดูพศก่อนอะให้ดูคริสต์ศักราชให้ดูปีก่อน ก็เขียนว่าปีหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งเก้าสี่ห้า ก็คือเป็นปีแห่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองนั่นเองนะฮะ ก็น่าจะเป็นอนุสรณ์สงคราม แล้วก็มีใครเอาผ้าไปโพกให้กับ แม่นางที่อยู่ตรงกลางเนี่ยกลัว กลัวหนาวหรือไง ก็จะมีทหารนะครับยืนอยู่รายล้อมนะฮะก็เป็นอนุสรณ์สงครามโลก แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์อันนี้ อ่าตรงนี้มีจุดชมวิวเมืองด้วยเดี๋ยวพาไปดูวิวกัน นี่ข้างหน้าผมนี่จากชิงช้าสวรรค์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว นี่ที่เขาบอกว่าเบลเยียม Brussels เนี่ยก็จะแบ่งเป็นเมืองชั้นล่างก็คือตรงนั้นแล้วก็ขึ้นมาบนเขาตรงนี้เป็นเนินเขาก็เป็นเมืองชั้นบนนั่นเอง วันนี้อากาศดี บนตึกตรงนั้นมีประติมากรรมแปลกๆด้วยนี่นี่นี่ นี่ นี่คือประติมากรรมอะไรนี่ เหมือนคนยกเมฆเลยนี่ ตอนนี้เดินมาอยู่ด้านข้างของศาลสูงเบลเยียมนะครับ แล้วก็วิวตรงนี้เนี่ยเห็นได้ไกลจริงๆเลย เห็นไหมครับกลางภาพคืออะไร เอาให้ดูนี่ก่อน อันนี้คือกองปลั๊ก ไอยอดยอดโดมของศาลาว่าการ ส่วนตรงนี้เห็นแทน นี่ก็คืออะตอมเมียมนั่นเองที่วันก่อนไปขึ้นมาแล้ว นี่ ไกลเลยอะ แล้วก็ตรงนี้เป็นประติมากรรมคนยกเมฆในข้างๆอะตอมเมียมเห็นไหม มีนกขึ้นไปเกาะอยู่สองตัว โอ้ ตอนแรกก็เราก็คิดว่าอะตอมเมียมนี่อันเล็กๆนะ เข้าไปอยู่ใกล้ๆนี่มันอันใหญ่มากเลยคนเข้าไปอยู่ได้ ไอ้กลมๆอ่ะที่มันกลมๆเนี่ย มันก็ไม่ มันก็มีหลายชั้นนะครับ มันไม่ได้แบบหนึ่งกลมมีอยู่ชั้นเดียวนะ มันก็จะมีเอ่อเป็นชั้นซ้อนๆกันหลายชั้น แล้วก็ขึ้นไปเดินข้างในได้ นี่ถ่ายให้ดู แล้วตรงนั้นก็ไม่รู้ว่ายอดโดมของอะไรอีก น่าจะเป็นโบสถ์แน่เลย สีเขียวเชียว นี่บ้านเรือนเบลเยียมก็ไม่ได้มีตึกสูงอะไรมากมายนะครับ ด้านบนก็แสดงสัญลักษณ์ของศาลนะครับ เป็นรูปตุลาการนั่นเอง แล้วก็มีรูปสิงโตกับนก นกฮูกเหรอ นกเค้าแมวหรือเปล่า นี่ นี่ตรงนี้มี มีนี่ด้วย มีเมดูซ่าด้วยเนี่ย ใช่ไหม หัวงูเลย อ่า ทำไมต้องเมดูซ่า อ่ะ อันนี้ก็สมมาตรกันนะครับ ฝั่งนู้นก็ต้องมี ฝั่งนี้ก็ต้องมีบ้าง ก็เป็นโล่รูปตุลาการ แล้วก็มีรูป นกฮูก นกฮูกนี่สื่อถึงไอ้นี่หรือเปล่า สื่อถึงความสติปัญญาหรือเปล่า นี่ สวยงามมาก ไม่รู้มันเหมือนกันว่าทำไมนกฮูกเนี่ยถึงเป็นสิ่งที่สื่อถึงพวกสัญลักษณ์แห่งสติปัญญานะ อันนี้ไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่านะ เขาบอกว่านกฮูกเนี่ยเป็นนกประจำเอ่อเทพีอาธีนา ซึ่งเทพีอาธีนาเนี่ยก็เป็นเทพีแห่งปัญญานั่นเอง เป็นเทพีแห่ง wisdom นั่นเอง เทพีอาธีนาอีกชื่อชื่อว่าเทพีมิเนวา ใช่ไหม น่าจะใช่ นะ <laughs> แล้วก็มีนกฮูกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เคียงข้างกายนะครับ นกฮูกเนี่ยก็เลยกลายเป็นนกที่สื่อถึงแบบความมีสติปัญญานั่นเองนะครับ ถ้าหากพูดผิดไปก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> ยิ่งใหญ่อลังการมาก อ้าวเนี่ยเห็นยอดแล้ว ต้องต้องถอยห่างมาไกลๆมันถึงจะเห็นยอดโดมนะครับ